โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ เปิดโลกการเรียนวิชาสังคมศึกษา ฉบับ Active Classroom ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จะสนุกแค่ไหนตามครูต้นคูณมากันเลย
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูห้องเรียนวิชาสังคมเคลื่อนที่สนุกและได้ประสบการณ์ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ เพิ่มวินัยให้กับตัวเองแต่ความสนุกยังคงเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วครับถ้าเราไม่ประมาทและการ์ดไม่ตกนะครับช่วยกันดูแลตัวเราเองและดูแลคนรอบข้างด้วยเราก็ยังออกมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนกันได้เสมอครับและในวันนี้ครับครูต้นคูณพาน้องหญิงและน้องๆทางบ้านเดินทางมาถึงจังหวัดนนทบุรีแล้วครับ
จังหวัดนี้อยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยนะคะเนี่ยน้องหญิงคิดว่าเป็นจังหวัดเดียวกันเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับน้องหญิงเพราะว่ากรุงเทพมหานครกับนนทบุรีนะครับมีพื้นที่ติดต่อกันครับเราเรียกพื้นที่ที่อยู่ติดกับกรุงเทพว่าพื้นที่ปริมณฑลนั่นเองน้องหญิงเคยได้ยินคำว่ากรุงเทพและปริมณฑลไหมครับทราบไหมครับว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่จังหวัด
มีสามจังหวัดใช่ไหมคะ
มีจังหวัดอะไรบ้างครับน้องหญิง
จะมีกรุงเทพนนทบุรี แล้วก็ปทุมธานีค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่สามจังหวัดนะครับน้องหญิงเพราะว่าพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลประกอบไปด้วยพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงและเขตการปกครองพิเศษเทียบเท่าจังหวัดและรายล้อมไปด้วยจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการครับน้องหญิงรวมกันทั้งหมดห้าจังหวัดกับอีกหนึ่งเขตการปกครองพิเศษครับ
น้องหญิงเข้าใจแล้วค่ะ
ดีมากเลยครับน้องหญิงและในวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปเที่ยวในจังหวัดนนทบุรีกันนะครับครูต้นคูณก็อยากจะให้น้องหญิงได้รู้จักกับของดีของจังหวัดนนทบุรีก่อนน้องหญิงพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นครูต้นคูณจะพาน้องหญิงเข้าไปในพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีกันครับตามครูต้นคูณมาเลยครับ
ตามมากันเลยค่ะ
และตอนนี้ครับครูต้นคูณก็พาน้องหญิงเข้ามาถึงด้านในของพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับซึ่งเป็นอาคารเก่าของศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเดิมครับและปัจจุบันนะครับเป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรกำลังบูรณะและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดครับน้องหญิง
โห น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณครู
น้องหญิงครับน้องหญิงเคยเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีมาก่อนไหมครับ
อืม เคยแค่เดินทางผ่านๆค่ะ
แต่ไม่เคยมาเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องหญิงทราบไหมครับว่าจังหวัดนนทบุรีมีของดีมากมายหลายอย่างเลยนะครับและมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เก่าแก่ด้วยครูต้นคูณจะพาน้องหญิงไปรู้จักกับจังหวัดนนทบุรีให้มากขึ้นโดยเริ่มต้นจากประวัติศาสตร์ของจังหวัดนนทบุรีดีไหมครับ
ดีเลยค่ะคุณครู
ถ้าอย่างนั้นตามครูต้นคูณมาเลยครับมากันครับ
ตามมากันเลยค่ะ
น้องหญิงทราบไหมครับว่าเมืองนนทบุรีมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยเพราะว่าตั้งอยู่ใกล้กับปากแม่น้ำเจ้าพระยาและเป็นพื้นที่ดินตะกอนที่เหมาะสมสำหรับการตั้งถิ่นฐานและการเพาะปลูกครับน้องหญิงโดยในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับได้มีการสร้างเมืองนนทบุรีขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในการรับศึกสงครามกับพม่าครับการสร้างเมืองนนทบุรีนะครับเกิดขึ้นในรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิครับและนอกเหนือจากการสร้างเมืองนนทบุรีในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับน้องหญิงในสมัยนั้นยังมีการขุดคลองลัดเกร็ดน้อยด้วยครับเนื่องจากว่าถ้าน้องหญิงสังเกตแผนที่ของแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนที่ไหลผ่านเมืองนนทบุรีเดิมนะครับจะเห็นว่าแม่น้ำเจ้าพระยามีลักษณะโค้งตวัดครับทำให้ต้องใช้เวลาในการเดินเรือมากเมื่อมีการขุดคลองลัดเกร็ดน้อยขึ้นมาจึงทำให้มีการย่นระยะทางและย่นระยะเวลาได้นะครับน้องหญิงและในเวลาต่อมาครับแม่น้ำก็ไหลผ่านคลองลัดเกร็ดน้อยจนกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่และทำให้ส่วนของโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมกลายเป็นลำคลองสายเล็กๆครับน้องหญิงและนี่แหละครับจึงทำให้การคมนาคมของเมืองนนทบุรีสะดวกขึ้นและทำให้มีคนมาอยู่อาศัยมากขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นเมืองใหญ่จนถึงปัจจุบันครับ
โอ้ คุณครูต้นคูณคะ อันนี้คือเรืออะไรเหรอคะ ทำไมลำเล็กจัง
เรือแบบนี้นะครับเรียกว่าเรือบดครับน้องหญิงซึ่งเรือลำนี้นะครับก็คือเรือบดมอญนั่นเองครับปกติแล้วนะครับเรือบดหมายถึงเรือขนาดเล็กที่นั่งได้แค่คนเดียวครับน้องหญิงชาวบ้านนะครับจะพายเรือบดครับสัญจรไปตามพื้นที่ใกล้ๆละแวกบ้านครับน้องหญิงและสาเหตุที่เรือลำนี้เรียกว่าเรือบดมอญนะครับเนื่องจากว่าเป็นเรือบดของชาวไทยเชื้อสายมอญที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนั่นเองครับน้องหญิงทราบไหมครับว่าในจังหวัดนนทบุรีมีผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับน้องหญิงทั้งชาวไทยพื้นถิ่นชาวมอญชาวจีนและชาวมุสลิมครับ
โห มีคนอยู่เยอะจังเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับน้องหญิงและน้องหญิงทราบไหมครับว่าจังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดที่เหมาะกับการทำอาชีพอะไร
อืมอาชีพอะไรเหรอคะครู
อาชีพเกษตรกรรมนั่นเองครับน้องหญิงเนื่องจากว่าครูต้นคุณเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าจังหวัดนนทบุรีเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยเพราะฉะนั้นที่จังหวัดนนทบุรีจึงมีการทำสวนผลไม้หลายชนิดเลยนะครับน้องหญิงน้องหญิงเคยกินทุเรียนนนท์ไหมครับ
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะคุณครูน้องหญิงชอบกินทุเรียนสุดๆเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมาถึงจังหวัดนนทบุรีถูกที่แล้วครับเพราะว่าจังหวัดนนทบุรีเป็นพื้นที่ที่ทำสวนทุเรียนได้ผลผลิตดีมากๆนะครับและนอกเหนือจากทุเรียนนนท์แล้วที่จังหวัดนนทบุรียังมีผลไม้ที่มีชื่อเสียงอีกหลายชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นกระท้อนหรือว่ามะปรางนะครับน้องหญิงเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดีมากเลยครับน้องหญิงและนอกจากผลไม้หลายชนิดแล้วนนทบุรียังมีของดีอีกมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานศิลปะน้องหญิงอยากไปชมไหมครับ
อยากแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตามคุณต้นคุณมาเลยครับ
ตามมากันเลยค่ะ
น้องหญิงทราบไหมครับว่าจังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของบุคคลสำคัญหลายท่านเลยนะครับเช่นพระพรหมมังคลาจารย์หรือว่าหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุจอมพลป.พิบูลสงครามอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยและครูมนตรีตราโมทซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงครับจังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดที่มีช่างศิลปะที่มีฝีมือมากมายเลยนะครับน้องหญิงยกตัวอย่างเช่นงานศิลปะที่อยู่ตรงหน้าเราครับหนังใหญ่นะครับเป็นมหรสพหรือว่าศิลปะการแสดงชั้นสูงที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างน้อยครับโดยคนเชิดหนังหรือว่าผู้แสดงนะครับก็จะขยับตัวหนังอยู่หน้าฉากเล่นกับแสงและเงาทำให้ตัวละครบนฉากหนังใหญ่เหมือนกับมีชีวิตจริงๆนั่นเองครับ
โอ้ ค่ะ
นอกจากหนังใหญ่แล้วนะครับน้องหญิงที่จังหวัดนนทบุรียังมีการทำหุ่นตัวละครอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นละครเล็กหรือว่าหุ่นกระบอกนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาในศิลปะการแสดงอีกอย่างหนึ่งของคนไทยครับทางด้านซ้ายก็คือหุ่นละครเล็กตัวหนุมานซึ่งเป็นทหารเอกของพระรามในเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองส่วนทางด้านขวาก็คือหุ่นกระบอกตัวพระลักษณ์ซึ่งเป็นน้องชายของพระรามตัวละครเอกตัวหนึ่งของเรื่องรามเกียรติ์ครับและนอกจากนี้นะครับที่จังหวัดนนทบุรียังมีวัดโบราณหลายแห่งครับน้องหญิงที่มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามนะครับบางแห่งจิตรกรรมมีอายุเก่าแก่ไปจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยครับยกตัวอย่างเช่นวัดโพบางโอวัดชมพูเวกและวัดปราสาทนะครับ
คุณครูต้นคูณคะอาคารแห่งนี้มีอายุกี่ปีเหรอคะถึงร้อยปีไหมคะตอนเข้ามาน้องหญิงเห็นว่ามันเก่าแก่มากเลยค่ะคุณครู
อาคารหลังนี้มีอายุเก่าแก่เกินกว่าหนึ่งร้อยปีแน่นอนครับน้องหญิงเพราะว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนราชวิทยาลัยหรือว่า King's College ครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีต้นแบบมาจากการจัดการศึกษาในประเทศอังกฤษนะครับน้องหญิง
อ๋อ ค่ะ
และก็ได้มีการใช้อาคารหลังนี้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนราชวิทยาลัยต่อเนื่องมาในสมัยรัชกาลที่หกนะครับน้องหญิงแต่เมื่อสิ้นสมัยรัชกาลที่หกครับเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกนะครับเลยทำให้โรงเรียนราชวิทยาลัยไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ครับจึงได้มีการเปลี่ยนมาเป็นศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนั่นเองครับน้องหญิง
อ๋อ
และต่อมาเมื่อมีการย้ายศาลากลางออกไปก็เลยมีการพัฒนาให้พื้นที่นี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆและประชาชนทั่วไปที่สนใจภูมิปัญญาและประวัติศาสตร์ของเมืองนนทบุรีนั่นเองครับ
คุณครูต้นคูณคะโมเดลนี้คือโมเดลของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องหญิงเราจะเห็นว่าพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับ
อ๋อใหญ่จริงๆเลยค่ะคุณครู ว้าว
สวยไหมครับน้องหญิง
สวยมากเลยค่ะคุณครู
และนี่แหละครับคือเครื่องปั้นดินเผาครับสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับลักษณะที่น้องหญิงเห็นอยู่ตรงนี้เรียกว่าหม้อน้ำลายวิจิตรครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตราประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยเครื่องปั้นดินเผาถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวมอญที่เข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีครับน้องหญิงรู้จักชาวมอญไหมครับ
ไม่รู้จักเลยค่ะเขาคือใครเหรอคะ
ชาวมอญนะครับเป็นชนชาติสำคัญที่อาศัยอยู่ในประเทศเมียนมาในปัจจุบันครับแต่ว่าเนื่องจากการสงครามและก็การติดต่อค้าขายตั้งแต่ในสมัยโบราณจึงทำให้มีชาวมอญเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายเป็นอย่างน้อยนะครับน้องหญิง
โอ
และน้องหญิงอยากรู้ไหมครับว่าชาวมอญเขาปั้นเครื่องปั้นดินเผากันยังไง
้ อยากรู้จังเลยค่ะคุณครู
เดี๋ยวครูต้องคูณมีตัวอย่างให้ดูนะครับเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
และนี่แหละครับน้องหญิงคือขั้นตอนต่างๆในการทำเครื่องปั้นดินเผานะครับตั้งแต่การเตรียมดินการขึ้นรูปการตกแต่งลวดลายไปจนถึงการเอาเข้าเตาเผาครับและนี่ก็คือโมเดลที่เป็นแบบจำลองของเตาเผาเครื่องปั้นดินเผาของคนมอญครับน้องหญิงชาวมอญเป็นชนชาติที่มีความสามารถมากๆเลยนะครับทุกวันนี้เราจึงมีมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่สวยงามมากมายที่เป็นผลงานของชาวมอญครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับน้องหญิงว่าเครื่องปั้นดินเผาสามารถนำมาทำเป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันหลายชนิดเลยครับเช่นจานขนมครกหรือว่ากาน้ำครับ
โอ้น้องหญิงชอบกินขนมครกสุดๆเลยค่ะ
อร่อยมากๆเลยใช่ไหมครับน้องหญิง
ใช่แล้วค่ะ
และน้องหญิงเคยกินขนมชนิดนี้ไหมครับก็คือปลากริมไข่เต่า
ไม่เคยเลยค่ะคุณครู
ปลากริมไข่เต่านะครับเป็นขนมที่อร่อยมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นขนมที่มีรสหวานและรสเค็มเจือกันอยู่ในชามเดียวกันครับและนี่ก็คือหม้อขนมปลากริมไข่เต่านั่นเองครับ
โหจะกินหมดหม้อนั้นนะอ้วนแน่ๆ
เราก็ต้องกินแต่พอดีนะครับน้องหญิง
ค่ะ
และนี่ครับก็คือหม้อข้าวนั่นเองครับคนในสมัยก่อนก็จะมีการหุงข้าวในเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันเราใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเป็นหลักกันแล้วครับ
ใช่ค่ะ
และหม้อน้ำลายวิจิตรนะครับหรือว่าหม้อน้ำที่มีการสลักสลาลวดลายที่วิจิตรบรรจงสวยงามบนชิ้นงานแต่ละใบนะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเครื่องบรรณาการครับหรือว่าของขวัญที่คนในสมัยโบราณจะนำไปมอบให้กับผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือนั่นเองครับน้องหญิง
อ๋อค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะคุณครู
ใช่แล้วครับน้องหญิงครับน้องหญิงชอบกินน้ำพริกหรือว่าส้มตำไหมครับ
ชอบสุดๆเลยค่ะ
การตำน้ำพริกหรือว่าการตำส้มตำนะครับก็อาจจะใช้ครกที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาได้เช่นกันครับน้องหญิงโดยครกก็จะมีขนาดต่างๆกันนะครับขึ้นกับวัตถุประสงค์ในการใช้สอยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องหญิงเรื่องราวของจังหวัดนนทบุรีน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจจังเลยนะคะคุณครูเรื่องราวของนนทบุรีเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องราวของคนมอญยิ่งน่าสนใจสุดๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องหญิงเพราะว่าเรื่องราวของชาวมอญนะครับถือว่าเป็นหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์จังหวัดนนทบุรีครับและมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับน้องหญิงที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่คู่กับชุมชนชาวมอญในจังหวัดแห่งนี้เช่นกันน้องหญิงอยากทราบไหมครับว่าคือวัดอะไร
อยากแล้วค่ะ
วัดนี้ก็คือวัดปรมัยยิกาวาสครับซึ่งเดี๋ยวครูต้นคูณจะพาน้องหญิงไปเที่ยวกันนะครับ
เย้
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่วัดปรมัยยิกาวาสครับครูต้นคูณอยากจะพาน้องๆทางบ้านไปรู้จักกับชุมชนอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีกันก่อนนั่นก็คือชุมชนบ้านปลายบางไปติดตามกันได้จากรายการ Foodwork หลังจากนั้นเราจะเจอกันที่วัดปรมัยยิกาวาสครับ
ไปเลยค่ะ
เสน่ห์ของการท่องเที่ยวชุมชนปลายบางก็คือการนั่งเรือชมบรรยากาศริมน้ำไปพร้อมๆกับการแวะจุดเที่ยวต่างๆนั่นเองครับและวันนี้ผมก็ได้พี่เบิ้มประธานกลุ่มท่องเที่ยวบ้านปลายบางมาเป็นไกด์ให้กับเราสองคนครับ
อันนี้คือถ้าเรามาเที่ยวที่นี่ที่แรกที่เราต้องมาก็คือ
ที่นี่เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมครับ
ศาลที่นี่ดูเก่าแก่มากอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบปีได้เนาะ
ร้อยหกสิบปีแล้วโอ้โห
คิดเร็วๆนะ
เขาจะมาขอเรื่องอะไรกันครับที่นี่ส่วนใหญ่
เจ้าแม่ทับทิมเป็นเจ้าแม่ทางน้ำคนจีนเนี่ยในสมัยก่อนก็จะเชื่อเรื่องของทำให้เดินทางค้าขายปลอดภัยแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยครับ
เหมือนเดินทางทำธุรกิจอะไรกับทางน้ำปลอดภัยหมดเลย
ใช่ อ่าแล้วเราก็มาถึงแล้วครับบ้านโบราณร้อยปี
บ้านโบราณร้อยปีนั้นนะครับตั้งอยู่ริมคลองบางลาวนกเป็นบ้านไม้สักเก่าแก่ของตระกูลช่างทั้งช่างทองช่างไม้ช่างแทงหยวกซึ่งมีผลงานแกะสลักไม้ที่มีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและถูกรักษาไว้เป็นอย่างดีจากรุ่นสู่รุ่นดูได้จากลวดลายบนบ้านโบราณแห่งนี้เลยครับ
อันนี้คือบ้านโบราณอายุนับร้อยปีนะแล้วยังมีคนอยู่ไหมครับพี่เบิ้ม
ครับยังเป็นบ้านโบราณที่เรียกว่าบ้านโบราณที่มีชีวิตก็คือมีคนอาศัยอยู่ตาม
บ้านโบราณมีชีวิตทั้งอันนี้คือประตูเหรอครับผม
ใช่ครับประตูครับ
เรา
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมครับ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเปิดได้ด้วยอุ้ยพัตต้าสวัสดีครับ
มาใครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าทำไมมันเปิดตรงนี้ได้อะครับ
อันนี้จะเป็นประตูที่
เรียกประตู
ครับ
ระวังภัยครับ
อ๋อไว้ดูก่อนว่าใครมา
อ๋อ
ครับว่าใครมาครับ
อ๋อถ้าไม่รู้จักก็ปิด
ครับ
อ่างั้นปิดได้เลยพ่อ
ใช่
<laughs> รอเลยครับเราเปิดด้วยครับผม
คุณคุณพ่อเอาไม้หน้าสามมาโชว์หน่อยครับ
ไม้
นี่
อ๋อถ้าถ้าเปิดมาถ้าทางไม่ดีก็ฟาดเลยโอ้พ่อ
คำแฝกครับ ไม้คำแฝกครับ
ไป
เต้นเต้นโอ้โห
แมสลูกปิดแมสก่อน อันนี้คือของเก่าโบราณของแท้เลย
ของเก่าครับ
อ๋อไม่ใช่แบบสังคโลกที่ทำใหม่
สังกโลกฮะเราได้แต่รักษาไว้อะ
ครับ
อ่าอ่าเรารักษา
เขาสร้างไว้สมัยก่อน
ผมแสดงว่าบ้านหลังนี้นี่นี่พ่อเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ของบ้านหลังนี้ครับ
ที่สี่ครับ
เกียงโบราณ
นี่นี่ตะเกียงเจ้าของบ้านเนี่ยทำทำเอง
ทำเองอันนี้ก็ทำเองแล้วก็เก็บไว้หูนี่หาที่ไหนไม่ได้สุดยอด
ทำเองครับ เขา พ่อเขาเป็นตระกูลช่างทองช่าง
ช่างทอง
อ๋อแสดง
ไม้
ครับ
ว่าเครื่องทองเหลืองอะไรพวกนี้แบบสุดยอดหมดเลย
ครับ
ครับ
ของแท้
นี่เคยเห็นไหมครับ
เออกระต่ายหรือเปล่าพ่อ
ไม่ใช่ครับสมัยก่อนใช้น้ำข้าว
อ่าดงข้าวคุณผู้ชมก็คือพอเราหุงข้าวเสร็จแล้วมันต้องเอามาเทน้ำออกแล้วมันต้อง
นี่นี่ นี่
ครับ
เหมือนกับมาดงให้มันแห้ง
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อคือจะต้องวางบนนี้
ครับ ครับครับ นี่กระชกระชอนกระชอนครับ
อันนี้แหละครับ ใช้ทำอะไรอะพ่อผมมันหน้าตา
มีกระมีกะทิครับ
อ๋อกอกะทิ
กองกะทิ
อ๋อเราผมนึกมันเหมือนกับที่เขาไปจับกุ้งเหมือนกันอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับกองกะทิ
เอาไว้คั้นกะทิ
บีอาบี
ครับ
อันนี้ก็เก่าแก่แล้วเนี่ย
นั่งเรือเที่ยวน่าสนุกจังเลยค่ะคุณครู
ใช่แล้วครับน้องหญิงเนื่องจากว่าชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับมีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่สมัยโบราณครับและปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวทางเรือก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเวลาเรามาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอย่างที่ตอนนี้ครับครูต้นคูณพาน้องหญิงนะครับและน้องๆทางบ้านข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยามาถึงวัดปรมัยยิกาวาสครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเลยนะครับและได้รับการบูรณะใหม่ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าครับโดยคำว่าวัดปรมัยยิกาวาสนะครับก็แสดงให้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระเจ้าบรมหายิกาเธอกรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรซึ่งเป็นพระอัยกีหรือว่าเป็นคุณยายของในหลวงรัชกาลที่ห้านั่นเองครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
และด้านหลังของเรานะครับน้องหญิงก็คือพระอุโบสถของวัดปรมัยยิกาวาสครับซึ่งเป็นศิลปะประยุกต์ผสมระหว่างศิลปะไทยและศิลปะตะวันตกเดี๋ยวครูต้นคูณจะพาน้องหญิงเข้าไปกราบพระประธานภายในพระอุโบสถกันดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตามครูต้นคูณกับน้องหญิงมาไหว้พระเลยครับ
มาเลยค่ะ
น้องหญิงจะสังเกตได้เลยนะครับว่าภายในพระอุโบสถของวัดปรมัยยิกาวาสจะเป็นศิลปะไทยผสมกับศิลปะตะวันตกอย่างที่ครูต้นคูณเล่าให้ฟังถ้าเราสังเกตด้านบนเพดานเราจะเห็นทั้งภาพแกะสลักแล้วก็จิตรกรรมที่เหมือนศิลปะยุโรปเลยครับ
โอ้สวยจังเลยค่ะคุณครู
ใช่ครับน้องหญิงและที่สำคัญภาพจิตรกรรมที่อยู่รอบพระอุโบสถนะครับก็ยังบอกเล่าเรื่องราวสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่เรื่องพุทธประวัติแล้วก็เรื่องธุดงควัตรหรือว่าข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดของพระภิกษุสงฆ์นั่นเองครับหรือถ้าน้องหญิงสังเกตที่ด้านหลังของเราหรือว่าเบื้องหน้าของพระประธานนะครับก็จะเห็นภาพการผจญมารซึ่งเป็นภาพพุทธประวัติที่นิยมวาดมากที่สุดในพระอุโบสถครับเราจะเห็นพญามารมาผจญพระพุทธเจ้าจากทางด้านขวาและเห็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมขับไล่กองทัพพญามารไปทางด้านซ้ายครับ ถ้าน้องหญิงลองสังเกตดูจิตรกรรมรอบๆพระอุโบสถนะครับก็จะเห็นว่ามีการวาดอาคารเป็นลักษณะแบบอาคารตะวันตกครับซึ่งเป็นความนิยมที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานะครับและสำหรับด้านหลังพระประธานนะครับเราก็จะเห็นภาพของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับน้องหญิงโดยสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สองตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ
อ๋อ
สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีที่ตั้งอยู่เหนือยอดเขาพระสุเมรุแล้วก็ด้านล่างของเขาพระสุเมรุครับก็จะเป็นพื้นที่ของป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นป่าในจินตนาการที่มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่นั่นเองครับน้องหญิง
อ๋อค่ะ
และสำหรับฉัตรสีขาวนะครับที่กางกั้นอยู่เหนือพระพุทธรูปก็คือสัปปตะปดลมหาเสวตฉัตรหรือว่าฉัตรขาวเจ็ดชั้นนั่นเองครับ
อ๋อ
เดี๋ยวครูต้นครูจะพาน้องหญิงไปชมความสวยงามรอบๆวัดกันนะครับ
ดีเลยค่ะ
มากันครับ
โอ้โหขนาดด้านนอกยังสวยเลยนะคะคุณครู
ใช่แล้วครับน้องหญิงที่นี่เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และที่สำคัญยังมีความผูกพันกับคนในชุมชนด้วยนะครับ และด้านหลังที่เราเห็นนะครับน้องหญิงก็คือพระมหารามันเจดีย์ครับซึ่งเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นอย่างในศิลปะมอญหรือว่าศิลปะรามันนะครับซึ่งที่พระเจดีย์องค์นี้ครับเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ในเจดีย์องค์นี้ด้วยนะครับ
คุณครูต้นคูณคะพระบรมสารีริกธาตุคืออะไรเหรอคะ
พระบรมสารีริกธาตุนะครับก็คือวัตถุที่เชื่อกันว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ
ว้า
เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะใกล้ๆกันนะครับ
ดีเลยค่ะ
ไปกันครับ และตอนนี้ครับครูต้นคูณก็พาน้องหญิงและน้องๆทางบ้านเดินมาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของวัดปรมายิกาวาสครับนั่นก็คือพระเจดีย์เอียงนะครับซึ่งสร้างขึ้นอย่างในศิลปะมอญครับโดยมีลักษณะคล้ายกับพระธาตุมุเตานะครับซึ่งเป็นพระเจดีย์ในเมืองหงสาวดีประเทศเมียนมาที่เป็นที่เคารพสักการะของคนมอญครับเจดีย์องค์นี้นะครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายครับเพราะฉะนั้นเจดีย์องค์นี้ก็ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีแล้วนะครับน้องหญิง
โอ้โห เก่าแก่มากเลยนะคะคุณครู
ใช่แล้วครับ
แล้วทำไมเจดีย์ถึงเอียงล่ะคะ
สาเหตุที่เจดีย์เอียงนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเจดีย์ทรุดตัวนั่นเองครับเนื่องจากว่าตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำนะครับน้องหญิงโดยมีการทรุดตัวของเจดีย์ในสมัยรัชกาลที่ห้าครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีการบำรุงรักษานะครับจนเจดีย์องค์นี้สามารถตั้งอยู่ได้และที่สำคัญกลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดนนทบุรีด้วยครับ
ว่าแต่ทำไมเจดีย์ถึงต้องผูกผ้าสีแดงเหรอคะ
เพราะว่าผ้าสีแดงถือว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลของชาวมอญนะครับน้องหญิงที่นี่เป็นชุมชนของชาวมอญมาตั้งแต่สมัยโบราณอย่างที่ครูต้นคูณเล่าให้ฟังจึงมีผ้าสีแดงผูกอยู่บนเจดีย์องค์นี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพูดถึงจังหวัดนนทบุรีใครหลายคนก็จะนึกถึงพระเจดีย์เอียงนี้เป็นลำดับแรกเลยครับน้องหญิง
อ๋อ อย่างนี้นี่เองน้องหญิงก็เคยเห็นเหมือนกันค่ะ
และก่อนที่ครูต้นคูณจะพาน้องหญิงและน้องๆทางบ้านไปชมส่วนอื่นๆของวัดปรมายิกาวาสกันต่อตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะตามเชฟบุ๊กไปเที่ยวชุมชนบ้านปลายบางกันต่อครับและไปดูกันว่าเชฟบุ๊กจะหาวัตถุดิบอะไรมาปรุงอาหารไปติดตามกันได้จากรายการ Food Work หลังจากนั้นกลับมาเที่ยวกับครูต้นคูณและน้องหญิงครับ
ไปเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับตั้งใจจะทำเป็นน้ำพริกแมงดาแบบทางใต้นะครับเขาจะกินคู่กับผักสตอหรือว่าผักทางใต้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะประยุกต์โดยการไม่ใช้แมงดาแต่ว่าจะเปลี่ยนมาใช้ใบทำมังแทนอันดับแรกนะครับผมขอเอาใบทำมังนั้นไปลนไฟสักนิดหนึ่งให้หอมๆย่างพอใบสุกหอมแบบนี้นะครับพักไว้ก่อนคุณผู้ชมหลังจากนั้นเราก็จะมาย่างกะปิกันต่อนะครับผม นำกะปินะครับมาห่อใบตองคุณผู้ชมและก็นำไปย่างบนเตาถ่านครับ แล้วเราก็เอาปลาดุกย่างนะครับมาแกะเอาเฉพาะเนื้อเพื่อเอามาตำน้ำพริกนะครับคุณผู้ชม ถ้าอยากให้พริกหอมเวลาที่คุณเผามาแล้วตำได้ง่ายพยายามตำตอนที่ยังร้อนอยู่นะครับ หอมแดงกับกระเทียมนะครับลงไปเผาในเตาถ่านไม่ต้องแกะเปลือกนะคุณผู้ชมใส่ลงไปแบบนี้เลยมันจะทำให้หอมมากขึ้นนะครับใส่ลงไปในถ่านเลยนะครับ เผากระเทียมกับหอมนะครับจนดำแบบนี้เลยนะครับแล้วเราจะลอกผิวด้านนอกที่ดำๆออกเพื่อเอาแต่เนื้อกระเทียมข้างในมาใช้นะครับ ตำพริกกับกระเทียมแล้วก็หอมแดงจนแหลกได้ที่แล้วนะครับหลังจากนั้นใส่เนื้อปลาดุกย่างลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกะปินะครับที่เราเผาไว้ลงไปนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับใบทำมังที่เราไปเผามานะครับอันนี้จะให้กลิ่นหอมๆผมขออนุญาตฉีกนิดนึงนะถ้าเป็นแกนกลางที่มันเหนียวดึงออกได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าใครไม่ชอบหวานนะครับไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะครับแต่สูตรที่ผมเคยชิมใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะครับครับรสจัดนะครับออกหวานแล้วก็น้ำปลาก็อีกหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆเลยนะครับเค็มจะมากกว่าเพราะว่ามีความเค็มจากกะปิด้วยนะครับแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ น้ำพริกแมงดาใบทำมังของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
โอ้โหน้องหญิงครับสมุนไพรพื้นบ้านอย่างใบทำมังเป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่สามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะครับที่สำคัญน่ากินมากๆด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณครูแถมเชฟบุ๊กเก่งจริงๆเลยนะคะเนี่ยทำได้หลายอย่างเลย
ถ้าน้องหญิงอยากจะเก่งแบบเชฟบุ๊กนะครับน้องหญิงก็ต้องหมั่นสังเกตสิ่งรอบตัวและลองคิดดูว่าเราจะเอาสิ่งรอบตัวมาสร้างสรรค์เป็นอะไรได้บ้างครับ
โอเคค่ะน้องหญิงจะทำตาม
ดีมากเลยครับน้องหญิงถ้าอย่างนั้นตอนนี้ครูต้นคูจะพาน้องหญิงไปเที่ยวอีกส่วนหนึ่งของวัดปรมายิกาวาสนะครับน่าสนใจมากๆเลยตามครูต้นคูมาครับ น้องหญิงครับด้านหลังของเราคือพระนนทมุนินครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับพระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้จังหวัดนนทบุรีไม่มีพระพุทธรูปสำคัญประจำเมืองเหมือนกับเมืองอื่นๆครับน้องหญิง และเป็นธรรมเนียมเลยนะครับว่าคนที่มารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีคนใหม่ทุกคนก็จะต้องมาสักการะพระพุทธรูปองค์นี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณครูต้นคูณคะรู้ไหมคะว่าน้องหญิงชอบมาวัดสุดๆเลยค่ะน้องหญิงชอบมาทำบุญจะได้อุ่นใจขึ้นเลยค่ะ
จริงๆแล้วการที่น้องหญิงชอบมาวัดก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเด็กๆอย่างน้องหญิงรวมถึงผู้ใหญ่ทุกคนเราสามารถทำบุญได้ทุกที่โดยไม่จำเป็นต้องมาวัดครับน้องหญิงเพราะว่าบุญหมายถึงความดีนะครับในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องเกี่ยวกับหนทางแห่งการทำความดีหรือว่าบุญกิริยาวัตถุเอาไว้หลายประการแต่กล่าวโดยย่อสามารถทำได้สามทางครับวันนี้ครูต้นคูณจึงมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับบุญกิริยาวัตถุสามมาฝากจะมีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับบุญกิริยาวัตถุสามหมายถึงที่ตั้งแห่งการทำความดีสามประการได้แก่ หนึ่ง การทำบุญด้วยการให้หรือทานใหม่บุญกิริยาวัตถุคือการทำบุญด้วยการให้ปันสิ่งของ สอง การทำบุญด้วยการรักษาศีลหรือศีลใหม่บุญกิริยาวัตถุคือการทำบุญด้วยการรักษาศีลหรือประพฤติดีมีระเบียบวินัย สาม การทำบุญด้วยการภาวนาหรือภาวนาใหม่บุญกิริยาวัตถุคือการทำบุญด้วยการเจริญภาวนาคือฝึกอบรมจิตใจ การทำบุญคือการทำความดีมีประโยชน์ต่อตนเองและสังคมโดยรวมน้องๆทางบ้านก็สามารถทำบุญได้โดยปฏิบัติตามบุญกิริยาวัตถุทั้งสามประการครับ
น้องหญิงครับวันนี้ครูต้นคูณพาน้องหญิงไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีและได้มาวัดปรมัยยิกาวาสด้วยน้องหญิงประทับใจอะไรมากเป็นพิเศษครับ
น้องหญิงชอบเจดีย์เอียงค่ะน่าแปลกนะคะคุณครูที่ยังไม่ล้มแถมยังสวยเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับน้องหญิงและนี่แหละครับก็คือโบราณสถานแล้วก็เรื่องราวสำคัญของจังหวัดนนทบุรีนะครับถ้าเกิดว่าน้องหญิงมีเวลาว่างๆก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆที่โรงเรียนให้มาเที่ยวที่จังหวัดนนทบุรีได้นะครับน้องหญิง
ได้เลยค่ะคุณครู
ดีมากเลยครับและในครั้งต่อไปครูต้นคูณจะพาน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านไปเรียนรู้ในเรื่องอะไรได้รับประสบการณ์และเกร็ดความรู้ใหม่ๆแบบไหนอย่าลืมติดตามกันได้ในรายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูครับสำหรับวันนี้ครูต้นคูณและน้องหญิงเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย